เราอยู่กันในเกม FC ยี่สิบสี่ ครับกับ Manager Career Mode Manchester United ครับจะเป็นยังไงครับถ้าตำนานแมนยูกลับมาช่วยทีม อี พี ที่ หก แล้วครับ มาต่อกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับแมนยูเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดเจอกับเชลซีครับนัดนี้ผมก็จะ rotation นักเตะกันไปครับเพราะว่านักเตะเริ่มจะเหนื่อยล้ากันแล้วครับมาดูฝั่งเชลซีกันบ้างดีกว่าครับมีด็อกบาร์เป็นกองหน้าครับแฟรงค์แลมพาร์ดเอเซียงริคาโดคาวาโยครับโอ้โหแต่ละตัวครับผู้รักษาประตูเป็นปีเตอร์เช็คก็ไปกันเลยครับกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับที่โอลด์แทฟฟอร์ดกับแมนยูนี่ตอนนี้อยู่อันดับสองของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับอันดับหนึ่งนี่เป็นอาร์เซนอลครับก็เรามาดูบรรยากาศ cutscene ก่อนเริ่มเกมกันสักหน่อยครับแฟนๆของแมนยูกำลังเดินเข้าสู่สนามครับแล้วดู cutscene ครับแหมด็อกบาร์ครับเจอกับนานี่ครับเมื่อกี้นี้แหมสุดยอดครับไปพร้อมแล้วก็ลุยเลยครับ let's go ไกไซโดต่อมาแล้วลูกนี้แฟรงค์แลมพาร์ดโดนจิ้มครับยังได้อยู่ครับเชลซีคอร์สไปทางขวาที่รีเจบาบอลลงต่อมาข้างหน้าแล้วดูครับหาเหลี่ยมอยู่หาเหลี่ยมอยู่ยิงไม่ได้แล้วไหลมาที่แฟรงค์แลมพาร์ดแต่งบอลแล้วบังบังแล้วหลุดแบบสั้นเลยครับโอ้โหเชลซีขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากแฟรงค์แลมพาร์ดครับโอ้โหมาแซะบอลไม่โดนครับแหมแมนยูครับผ่านแล้วครับหนึ่งลูกไปแล้วครับเชลซีครับบุกมานำแมนยูที่โอลด์แทฟฟอร์ดดูครับแฟรงค์แลมพาร์ดแม่บังแล้วพยายามเบียดแล้วครับแต่ว่ามันไม่โดนจริงๆครับลูกนี้ครับโดนไปก่อนเลยแมนยูครับเกมนี้ครับโอ้โหแฟรงค์แลมพาร์ดครับสุดยอดจริงๆครับลูกนี้ต้องให้เขาแล้วครับเชลซีนำหนึ่งศูนย์คาเซมิโร่ตามมาเก็บบอลได้แทงออกขวามาที่หลุยนานี่เบิ้ลเข้ากลางมาปาจีซองพาบอลขึ้นมาแล้วแทงยาวๆมาแล้วหาเหลี่ยมอยู่โรนัลโดไหลมาแล้วจิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟครับมาปีเตอร์เช็คครับ super save ครับแมนยูได้เตะมุมครับโดยบูโน่เฟอร์นันเดสครับมาครับลุ้นเตะมุมลูกนี้กันบูโน่บอกมาพร้อมแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเข้าไปแล้วเปิดคอนมาโมงเคียวมาได้ครับเชลซีแล้วยังเก็บได้อยู่หรือเปล่าแมนยูเก็บมาแล้วลูกนี้สวยครับบอลอยู่ที่นานี่หูปีเตอร์เช็คยังปัดออกไปได้ครับโอ้โหหลุยนานี่ลองซัดดูครับได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับแมนยูเปิดเข้าไปอีกรอบหนึ่งมงไม่โดนครับแล้วมาเอาปีเตอร์เช็คปัดออกมาแล้วบอลยังยังเคลียร์ไม่ขาดครับแมนยูตามมาเก็บเก็บได้คาเซมิโร่ออกซ้ายมาก่อนครับเลกิลอนคอนมาลูกนี้โอ้โหปีเตอร์เช็คปัดแล้วมงแม่มงไม่ได้ลีเจมพาบอลขึ้นมาเบิ้ลมาที่มาดูเอเก้ลีเจมรอดมึงลีเจมกระชากมาต่อมาที่มาดูเอเก้แล้วโอ้โหแต่บอลลูกที่ผ่านไปได้มาดูเอเก้จี้เข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วยังไงจิ้ม ไม่โดนยังได้อยู่เชอร์ซีแต่งเข้ามาจิงลูกนี้โอ้โหไม่ต้องกรอบครับแฟรงค์แลมพาร์ดโอ้เกือบได้ประตูที่สองครับเชอร์ซีครับจังหวะสับด้วยซ้ายของแฟรงค์แลมพาร์ดจะแม่มันบอลมันเหิดด็อกบาร์ออกมาทางซ้ายที่มูดิกเบิ้ลกลับมาที่ด็อกบาร์เบิ้ลหนึ่งสองมามูดิกกระชากบอลขึ้นมาครับมูดิกจี้เข้ามาแล้ว ลูกนี้ว่าวครับปาร์จีซองแล้วตามมาเก็บวารานก็ไม่โดนด็อกบาแต่งแล้วจริงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับแม่เชอร์ซีครับด็อกคาเซมิโร่อยู่ที่บอลต่อมาตรงกลางบรูโน่เฟอร์
Going inside. Can he finish? Oh, good technique in terms of how he struck. Bruno Fernandes has it.
นันเดสจ่ายเสียลูกนี้โอ้โหบอลอยู่ที่มาดูเอ เก้เชอร์ซีโดนจิ้มโดยวารานกลับมาที่คาเซมิโร่ต่อมาที่พอสโคสโคจี้มาแล้วไหลมาที่โรนัลโด
Credit due, a good intervention. Well, vision from
R9 หลุดเดี่ยวแบบนี้ความเร็วจัดจ้านอยู่แล้วกดเข้าไปครับตีเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแมนยูกลับสู่เกมครับจากโรนัลโด R9 ครับแล้วดูท่าดีใจครับยียวนกวนประสาทเหลือเกินครับมาลูกนี้ตีเสมอได้ครับ จากจังหวะ
Well, here it is again, and the pace in which they break forward is devastating.
สวนกลับเร็ว ไม่กี่จังหวะครับแล้วเป็นโรนัลโด R9 ครับ
It's so hard to defend against,
ที่ ความเร็วจัด จ้านอยู่แล้วกดเข้าไปครับ
and when he gets onto it, he decides to go for power.
เป็นประตูตีเสมอครับแมนยู
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
กลับสู่ เกมได้ครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับลูกนี้ครับ
And personnel-wise.
แมนยูถอดคาเซมิโร่ออกครับเพราะว่าไม่ไหวแล้วครับหมดแรงแล้วครับส่งอาราบัตลงมาลุยกันต่อเลยครับกับเกมนี้ครับไป let's go
The crosses really, was it?
ทุ่ม บอลยาวออกมาบอลที่โรนัลโดนายเก็บบอลได้ส่งต่อมาที่นานี่นานี่จี้เข้ามาก่อนนานี่ยังไม่มีใครลากเข้ามาตรงกลางแล้วไปต่อครับหลุย นานี่โชว์
United might be able to cash in.
skill double tap แล้วจ่ายเข้ามาตรงกลางให้ โรนัลโดดีไซก้อยลูกนี้โอ้โหไม่ตรง
Opportunity to go ahead. Really well hit, but just too upright on it.
กรอบหรือเปล่าครับ นั่น หรือว่าปีเตอร์เช็คเซฟได้ครับดูภาพช้าครับดีไซก้อยแล้ว ลูกนี้ครับมาไม่ได้ครับแมนยูครับแหมเสียดายครับจังหวะนิดเดียวครับลุ้นเอาประตูขึ้นนำครับแต่ว่ายังทำไม่
Two substitutes ready, and both will come on.
ได้ครับเปลี่ยนตัวกันหน่อยครับถอดสโคกับนานี่ออกครับส่งแรดฟอร์ดแล้วก็ลูนี่ลงมาไปกันต่อเลยครับกับเกมที่เหลือครับยังเสมอกันอยู่หนึ่งหนึ่งเอสเซียงส่งต่อมาครับมาดูเอ
And don't forget, we have more Premier League action coming up for you on E A T V.
เก้ แล้วมาดู เอเก้จี้ เข้ามาจ่าย มาที่ดีดีเย่ด็อกบาจี้มาก่อนด็อกบาลากมาแล้วไหลออกขวามาก่อนครับมาใหม่ครับลีเจมลีเจมคอเข้ามา
It's Chelsea facing Everton. James, cross could be useful.
มูดิกเอาบอลลงแล้วกดลูกนี้โอ้โห
Ready to fire. And a goal!
เชอร์ ซีแซงนำอีกครั้งนึงครับเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับจากมูดิกครับแบบจับบอลอย่างเทพเลยครับลูกนี้โอ้โหต้องยอมจริงๆครับมาจังหวะนิดเดียวแล้วดูครับมูดิกนี่มันสุดยอดเหลือ
In the lead again! Fully deserved!
เกินครับลูกนี้ครับลี
Well, here it is again, and just look how he turns away from his marker and then gets his shot away.
เจมคอร์ เข้ามาแล้วมู ดิกจับบอลลงหูหลงไปสองตัวเลยครับ
That's a very good goal, you have to say.
กองหลังแมนยูครับแล้วกดเข้าเสาแรกไปเลยครับเอาละครับเชลซีขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับทีมเยือนสุดยอดแล้วลูกนี้มูดิกต้องให้เขาเลยครับต่อบอลข้าง
Well,
Rooney.
หน้ามาให้กับเวลูนี่ดับเบิล เข้ากลางมาก่อนโรนัลโดไหลต่อมาให้กับแรดฟอร์ดซัดลูกนี้ไปเสมอได้ครับแมนยูกลับสู่เกมครับจากตัวสำรองอย่างมาคัสแรดฟอร์ดครับโอ้โหยิงเข้าไปลูกนี้ครับซัดด้วยซ้ายเต็มข้อเลยครับ
Ronaldo on the ball. Time is against Manchester United. Oh, a goal! An equaliser in the closing stages.
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through.
ปีเตอร์ เช็คนี่เซฟ ไม่ได้ครับ แล้วดูกดครับ
Good vision to set up the chance, and what a powerful finish from Rashford.
กดลูก นี้โอ้โหซ้ายเน้นๆครับ เอาละครับแมนยูตีเสมอเป็น สองประตู
Just makes it look so easy.
ต่อสองครับจากมาคัสแรดฟอร์ดครับแล้ว
What a good goal.
เกมนี้ยังไม่จบครับยังได้ลุ้นกันต่อครับกับ
Well, you can see his frustration. They've just lost their focus here.
สามแต้มว่าทีมไหนจะได้ไป ไกเซโดอยู่ที่บอลแล้วออกขวามาก่อนเอเซียนไกเซโดไกเซโดลากมาจ่ายมาที่ดีเจด็อก
Now with Ramirez. Well, the action is going to continue for a while yet.
บาออกกลางมาแฟงแลมผัดแลมผัดแลมผัดยัง
We will have four minutes of stoppage time. And Chelsea still knocking on the door in the closing minutes.
ยังยังไม่จ่ายจ่ายมาที่ด็อก บาหลุดด็อกบาซัดเลยโอ้โหเชลซีครับยิงแซงนำอีกครั้งหนึ่งครับเป็นสามประตูต่อสองครับแล้วเป็นช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับแบบนี้ก็โอ้โหเรียบร้อยครับแมนยูครับโอ้โหดีดีเย่ด็อกบาครับยิงประตูนี้ให้กับเชลซีครับแล้วแล้วน่าจะเป็นประตูชัยครับแล้วก็น่าจะจบเกมด้วยครับโอ้โหแมนยูพลาดอีกแล้วครับเกม นี้ครับ
Well, just look at the setup here.
ดูครับด็อก บาเล่นกับแลมพาร์ดไหลต่อมา
It's such a clever back heel.
ที่ดีเย่ด็อกบา
And then what a strike.
แล้วสับด้วยขวานอกกรอบเขตโทษลูกนี้โอ้
That's hit with such ferocity. Certainly no stopping that.
โหต้องเป็นตรงจริงๆครับปีเตอร์ชไมเคิลครับแม่ไม่ค่อยเซฟเลยครับเดี๋ยวได้จัดประตูใหม่แน่นอนครับฟันเดอร์ซาต้องมาแล้วโอ้โหด็อกบาครับยิงท้ายเกมจริงๆแล้วก็น่าจะ
That's a great goal.
Well,
จบเกม ครับแบบนี้ครับเขี่ยบอลมาขอจังหวะหนึ่งได้ไหมแล้วก็เรียบร้อยครับหมดเวลาครับเชลซีครับบุกมาเอาชนะแมนยูไปสามประตูต่อสองครับได้ประตูชัยจากดิ ดิเย่ด็อกบา
Well, Derek, it was a hard-fought contest.
ช่วงท้ายเกม ครับโอ้โห
Neither side completely dominated, but the result certainly hurt them.
เสียอีกแล้วครับแมนยูครับ พลาดท่าครับ ไม่ได้แต้มจากเกมนี้ครับแล้วก็แพ้คาบ้านให้กับเชลซีด้วย
They need to bounce back next time out.
มาลุยกันต่อเลยครับกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ
A city imbued with the spirit of excitement and a stadium enveloped by anticipation.
เกมนี้นี่แมนยูครับเปิดโอลด์แทฟฟอร์ด อีกครั้งหนึ่งครับเจอกับ บอร์นมัธครับหลังจากเกม นัดที่แล้วครับเสียท่าให้กับเชล
This has all the ingredients necessary for a tasty football recipe,
ซีในช่วงท้ายเกมครับเกมนี้นี่ ต้องมาแล้วครับแมนยู
and both sets of players are ready to throw everything into winning the game for their fans.
ไปครับต้องเอา สามแต้มให้ ได้ครับเกมนี้ อย่าพลาดอีกครับพลาดต่อเนื่องรัวๆนี่แม่งไม่ดีเลยครับไป
A mouth-watering prospect awaits.
let's go ลุย
Stay with us, we'll have all the...
บอลมัดทำเกมขึ้นมาทางขวาแล้วต่อเข้ามาตรงกลางตรง กลางครับโอ้โหแล้วดูครับ
The beat for Manchester United last time out as they lost against Chelsea.
ต้องหาตัวประกบให้ดีครับ แมนยู ยังไงเนี่ยจะโดนหรือ
What do you expect to see this time, Stuart?
เปล่าครับลูกนี้กระชากมาสุดเส้น หลังแล้วเปลี่ยนตัว
Well, there was much to admire about their players at home this season.
ประกบไม่ติดหลุดมาแบบนี้
Oh, hang on, Stuart, look at this!
ยิงยัดเสาแรกครับโอ้โห
And a goal!
บอลมัดขึ้นนำไปก่อนเลย ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
Just what the fans wanted to see.
ครับเปลี่ยนตัวประกบ
The ideal way to begin.
ไม่ติดก็โดนลงโทษซะครับโอ้โหแมนยูครับโดนอีกแล้วครับโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับบอลมัดทีมเยือนครับบุกมานำก่อนเลยครับที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับหลุดมาแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับแม่
Well, here it is again, and there's the touch on the shot, but it's just not enough, is it?
ดูครับยืนดู กันหมดเลยแล้วก็ชากมานี่ยิงแบบดื้อๆยัด
He'll be so frustrated that he didn't keep that out.
เสาแรกเข้าไปเลยครับชไมเคิลนี่ปัดโดนนิดนึงครับแต่ว่าเอาไม่อยู่ครับลูกนี้ครับบอลมันแรงครับโอ้โหดูครับลอดใต้แขนไปเลยครับหนึ่งศูนย์ครับบอลนัด แต่ยาวออกมาแมนยูมงเก็บมาได้บอลอยู่ที่แรดฟอร์ดแล้วต่อเข้ากลางมาซ้ายก่อนครับค่อยๆต่อบอลใหม่แมนยูใจเย็นๆครับบอลยังไม่ขาดเท่า
Might have been the case. Rashford.
ไหร่หนึ่งศูนย์อยู่ยังแก้ได้อยู่บอลอยู่ที่เวลูนี่ไหลต่อมาแล้วจริงเลยครับมาคัสแรดฟอร์ดครับเกมนี้ลงเป็นตัวจริงก็จัดไปเลยครับตีเสมอเป็น
And Nani with it. And a goal here. Just what Manchester United required.
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วดูท่าดีใจของ
They are level.
มันครับโอ้โหพี่จะ
Well, here we can see it again.
บินไปไหนอีกคน
Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
นึงเลยครับนั่น แม่ กระพือปีกขนาดนี้ครับดีใจยังกับทีมนำนะครับ
And the finish is brilliant from Rashford.
เอาละครับตีเสมอได้ครับ
He hits it so sweetly.
หนึ่งหนึ่ง ครับแมนยู
That's a top-class goal.
กลับสู่เกมครับจากบาคัสแรดฟอร์ดเตะมุมลูกนี้โดยลูกชอลูกช อคอเข้ามาแล้วนานี่มงลูกนี้มายังปัดออกไปได้ครับ
Now sending it in. Goalkeeping of the highest order.
ได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ
Well, he's got to be pleased with that save.
แมนยูมาครับเตะมุมกันต่อเลยครับอ่าดูภาพช้าก่อนก็ได้ครับนานี่มงมาลูกนี้แล้วโอ้โหแล้วดูปัดครับปัดสองมือขนาดนี้ก็
It's absolutely magnificent.
ไม่ได้ประตูครับแต่มุมอีกรอบนึงครับแมนยูลุคชอครับลุคชอบอกเอาใหม่แล้วคอร์มาโมอีกทีนึงยังปัดออกไปอีกครั้งหนึ่งครับ double save แล้วครับแบบนี้ครับแล้วก็เป็นหลุยอานี่คนเดิมครับที่โหม่งไม่เข้าครับมาติดเซฟแล้วติดอีกครับมาเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับลุคชอลุคชอเปิดคอเข้ามาแล้วโหม่งเขี่ยวมาได้ครับบอลมัดยังยังยังไม่พ้นอันตรายแล้วแหมยังเก็บได้อยู่ครับแมนยูใจเย็นๆครับอาราบัตต่อเข้ากลางมาเล่นใหม่ครับอาราบัตออกมาซ้ายก่อนไหลแล้วไหลมาลูกนี้แบบไม่หลุดแล้วยังได้อยู่แมนยูแมนยูยิงเลยลูกนี้โอ้โห เวลูนี่ครับติดเซฟครับลูกนี้แมนยูได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับโดยลุคชอคนเดิมมาเตะมุมใหม่ครับเปิดคอเข้ามามองลูกนี้ไม่ตรงกรอบแล้วครับหลุยนานี่ครับมาวีดิกต่อมาที่เมสันเมาส์เข้ากลางมาก่อนนานี่พลิกสวยครับนานี่จี้มาก่อนหลุยนานี่ยังยังสับขาอยู่ยังไม่มีตัวจ่ายจ่ายมาแล้วเมสันเมาส์ยิงยังปัดออกไปได้ครับมาตามเก็บมาใหม่แล้วทางต่อมาหลุยนานี่นานี่เห็นเพื่อนวิ่งแล้วจ่ายมาให้กับเวลูนี่ลูนี่เข้าซ้ายหาเหลี่ยมยิงโอ้โหปัดออกไปอีกครั้งหนึ่งครับยังได้อยู่แรดฟอร์ดกลับมาที่รูนี่ซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบแล้วโอ้โหจังหวะนี้ครับสองทีเลยครับเวลูนี่ครับซัดลูกนี้บอลมันหูแล้วมันดูครับจริงลูกนี้โอ้โหมันห่างเสาเยอะไปเหลือเกินครับมาแม่ต้องแก้เกมใหม่แล้วแบบนี้ครับเปลี่ยนตัวกันหน่อยครับถอดบูโน่วิดิกวานบิสก้าออกครับส่งสโคอีแวนแล้วก็ปาร์คจีซองลงมาแก้เกมกันไปครับยังเสมอรูนี่ต่อบอลมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดจ่ายขึ้นหน้ามาที่เมสันเมาส์เมาส์พลิกบอลไว้ก่อนเมาส์ใจเย็นๆกลับมาที่พอสโคสโคโชว์สเต็ปแล้วดึงหลอกมาหนึ่งสโคมาที่เมสันเมาส์ลองยิงดูลูกนี้ติดบล็อกครับและน่าจะเป็นจุดโทษครับนั่นไงครับจุดโทษจนได้ครับแมนยูได้จุดโทษแบบนี้ต้องยิงขึ้นนำให้ได้ครับโอ้โหยิงไปติดมือครับเมสันเมาส์ครับจุดโทษแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับมามาดูกันครับว่าจะยิงเข้าหรือเปล่าครับยิงโดยหลุยนานี่ครับเล็งเหลี่ยมแล้ววิ่งเข้าไปซัดเลยครับโอ้โหแมนยูขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับจากจุดโทษของหลุยนานี่ครับแล้วตีลังกาโชว์ไปหนึ่งทีครับเอาละครับแมนยูครับพลิกแซงกลับมาเป็นสองประตูต่อหนึ่งได้ครับมาจุดโทษลูกนี้ยิงเฉียบคมเหลือเกินครับหลุยนานี่ครับดูว่าวิ่งเข้าไปใส่โอ้โหซ้ายมือครับได้แต่ยืนมองครับผู้รักษาประตูของบอลมัส จบเกมครับแมนยูครับพลิกกลับมาชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับได้ประตูชัยจากจุดโทษของหลุยนานี่ครับก็ไปกันต่อครับเก็บสามแต้มได้ครับแม้ว่ารูปเกมจะไม่สวยงามเท่าไหร่ครับก็ต้องไปกันต่อครับเกมนัดต่อไปที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกครับเป็นเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นการแย่งชิงจ่าฝูงของกลุ่มนี้กันครับมาดูตัวของบาเยิร์นมิวนิกครับแฮร์รี่เคนฟองริเบอรี่จาวุเซล่า โลธามาเทอุสครับมาดูฝั่งแมนยูกันบ้างครับด้านนี้ผมเอากองหน้าสองคนครับเอาโซชาลงมาเป็นกองหน้าคู่กับโรนัลโด R9 ครับแล้วก็เอาโรนัลโด ซี อาร์ เซเว่น นี่เป็นปีกซ้ายครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับวันนี้เบคแฮมเล่นกลางแทนครับมาครับมาดูบรรยากาศที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับก่อนจะเตะนี่ก็ต้องรดน้ำกันสักหน่อยครับแล้วก็พรวนดินไปก่อนแหมพรวนดินหรือเปล่าครับนั่นถือคาดมาด้วยดูบรรยากาศก่อนเริ่มเกมนิดนึงครับแฟนๆของแมนยูครับเข้ามาสู่สนามครับแล้วดูครับแหมบรรยากาศ cutscene ครับลูกนี้โซชาซัดเข้าไปครับมาลุยกันเลย ปาร์คจีซองอยู่ที่บอลจ่ายมาข้างหน้าให้กับคาเซมิโร่ไหลยาวๆมาที่โรนัลโด R9 R9 หลอกมาหนึ่งแล้ว R9 เข้ากรอบเขตโทษยิงเลยครับโกล โรนัลโด R9 ครับยิงให้แมนยูขึ้นนำไปก่อนเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับลูกนี้นี่
Well, here's the replay, and just look how quickly they break forward once they win the ball back.
หลอกสวย มากครับแหมมา ไทยเดลิกนี่ หลังหักไปเลยครับแล้วหลุด
And his movement's so clever.
เข้าไปซัดด้วยซ้ายผ่านตัวนอย
Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
เออร์เข้าไปครับหนึ่ง ศูนย์แล้วครับแมนยูเจ้าบ้าน
Smash it as hard as possible.
ขึ้นนำไปก่อนเลยครับ
What a good goal.
แหมโอซิกก็สะใจ
Well, he can't control his delight, can he?
ไปสิครับแบบ
It's a wonderful performance today, especially in front of these fans.
นี้ บาเยิร์นทำเกม ขึ้นมาบอลอยู่ที่โรธามาเทอุสออกซ้ายมาก่อนแล้วดูครับเบิ้ลกลับมาใหม่ครับค่อยๆต่อบอลไปไหลต่อมาลูกนี้แล้วเป็นแฮร์รี่เคนยิงเลยโอ้โหตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจากแฮร์รี่เคนครับแม่กองหน้าตัวเป้าคนนี้นี่หูคมกริบจริงๆครับแล้วเป็นแฮร์รี่เคนยิงแบบนี้ก็ไม่ต้องรับครับ
Well, here's the replay, and just look at that power.
เข้าไปเลยครับซัดจากนอกกรอบเขตโทษครับลูกนี้ซัด
That's almost unstoppable.
ด้วยขวาแล้วโอ้โหปีเตอร์ชไมเคิลรู้สึกว่าจะโดนบังด้วยครับเอาละครับบาเยิร์นตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจากกองหน้าตัวเก่งอย่างแฮร์รี่เคนฟรีคิกลูกนี้เล่นสั้นมาบอลอยู่ที่พอสโคสโคแต่งเข้าซ้ายสโคง้างยิงนอยเออร์ปัดได้ครับยังโซชาจ่ายกลับมาที่คาเซมิโร่จี้มาก่อนแล้วไหลมาลูกที่ติดบล็อกครับแล้วตามไปปั๊มอีกทียังได้อยู่ได้อยู่แล้วพอสโคหาเหลี่ยมยิงลูกนี้แม่ยิงไม่ดีครับลูกนี้โอ้โหจังหวะง้างยิงของมูเซล่าลากมาแล้วโดนปั๊มโดยคาเซมิโร่คาเซมิโร่จะโต้กลับลูกนี้บอลอยู่ที่โรนัลโด
That's a great strike.
R9 ออกมาก่อนขวาแล้วโซชาแทงยาวๆมาลูกนี้หลุดเลยครับ ซี อาร์ เซเว่น ไหลมาที่พอสโคแล้วจ่ายมาลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับแมนยูเอาแล้วโอ้โหล้ำหน้าครับโรนัลโดอาร์เดลิกจ่ายมาให้กับลิซ่าลาซูแล้วโดนปั๊มลูกนี้แมนยูฉกมาได้แล้วจ่ายต่อมาที่พอสโคจี้มาสโคลองยิงดูก่อนครับโอ้โหนอยเออร์ปัดออกไปได้ครับยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ แมนยูครับแม่โอ
Well, just listen to these fans.
ซิกนี่ต้องติว
They're urging their team to score here and take the lead.
แผนเข้ม แล้วครับ รู้สึกว่ารูปเกมนี้จะเจาะยังไงก็ยังไม่ได้ประตูครับแมนยูจ่าย บอลข้างหน้ามา
More of the ball to him in the second half so he can show us his ability.
ที่ อาร์ ไนน์ เบิ้ ลต่อมาที่ ซี อาร์เซเว่น แล้วเบิ้ลกลับมาที่ R9 R9 จะแหวกแล้วลูกที่โดนจิ้มไปได้แล้วหลุดมาถึงหลุดมาถึงเบคแฮมโอ้โห ไม่ได้ครับลูกนี้แมนยูเปลี่ยนตัวครับเอาพอสโคออกครับเอาลูนี่ลงไปแทนครับแล้วก็อีกตัวนึงครับนานี่ครับลงไปแทนโซชาลุยกันต่อเลยไปบอลอยู่ที่แฮร์รี่เคนจ่ายเข้ากลางมาแล้วปั๊มไม่ได้ครับแมนยูจะต้องกลับบอลอยู่ที่ลูนี่ลูนี่แทงขวามาก่อนให้กับลุยนานี่ครับนานี่อยู่ที่บอลแล้วนานี่ไม่จ่ายโหจ่ายเข้ามาแล้วลูนี่สับซ้ายลูนี่นอยเออปัดออกไปได้ครับโอ้ช้าไปจังหวะหนึ่งครับลิซ่าลาซูลากมาจ่ายมาที่มุลเลอร์บุลเลอร์เห็นเพื่อนวิ่งให้กับริเบอรี่ต่อมาที่แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนกลับมาที่ริเบอรี่ริเบอรี่ดึงจังหวะแล้วกลับมาลุยติดบล็อกแล้วยังได้อยู่กับบาเยิร์นแล้วไหลมาลุยชาวาสไตเกอร์โอ้ยเรียบร้อยครับแมนยูครับโดนแซงครับเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับจากเซบาสเตียนชาวาสไตเกอร์ครับยิงประตูชัยให้กับบาเยิร์นมิวนิกหรือเปล่าครับแบบนี้โอ้โหคาโอแทฟฟอร์ดอีกแล้วหรือเปล่าครับแมนยูครับโอ้ท้ายเกมแล้วด้วยครับโอ้โหเสียดายครับลูกนี้แม่วีดิกนี่เซ็งเลยครับโดนท้ายเกมแบบนี้ครับหลุดมาครับดูครับโอ้โหพลาดจริงๆครับซัดด้วยซ้ายเข้าไปครับชไมเคิลเซฟไม่ได้เหมือนเดิมครับโอ้โหบาเยิร์นครับขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับแบบนี้นี่การันตีอันดับหนึ่งของตารางหรือเปล่าครับเวนรูนี่ลากบอลมาก็ลากบอลมาโอ้โหโดนดึงนิดนึงรูนี่จ่ายมาที่ R9 R9 ลองดีใส่ก้อนลูกนี้ลูกนี้ยังได้อยู่ครับแมนยูเก็บมาใหม่แล้วตบกลับมายิงอีกทีติดบล็อกครับบ่งเชียวมาแมนยูตามมาเก็บก่อนเก็บไว้เก็บไว้ให้ได้ครับยังยังไม่จบแล้วเอ้าอาจารย์เป่าจบเกมเฉยเลยครับแมนยูครับแพ้บาเยิร์นมิวนิกคาบ้านครับในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแล้วก็บาเยิร์นครับขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแทนครับแม่แมนยูนี่ตกมาอันดับสองครับโอ้คาบ้านอีกแล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเกมนี้ครับก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับแมนยูครับต้องไปลุ้นครับว่าจะเจอกับอันดับหนึ่งของกลุ่มไหนครับจะไม่เป็นไรครับมีแพ้มีชนะบ้างครับไปกันต่อเลยครับกับเกมนัดต่อไปครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับแมนยูเจอกับลิเวอร์พูลครับเกมแดงเดือดมาดูฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างครับ line up ครับกองกลางครับซาบีอลองโซครับแบ็กซ้ายเป็นลิเซ่ครับปีกซ้ายเป็นมาเน่ครับมาดูฝั่งแมนยูกันบ้างครับผมจัดแผนไว้เรียบร้อยแล้วก็ไปกันเลยครับแผนตามเดิม Let's go ลุยครับฟุตบอลแดงเดือดครับมาดูครับว่าจะเดือดขนาดไหนครับเกมนี้ครับกองจับมาที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับนักเตะทั้งสองทีมกำลังจะเตรียมลงสู่สนามครับพร้อมจะเตะกันแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าไหมครับไปสิเฮ้ยกดแล้วก็ไม่ไปครับแม่เสียดายครับโหดูครับแม่มันขัดอารมณ์เหลือเกินครับพร้อมแล้วเนี่ยไปเลยดีกว่าเร็วๆกดให้มันติดๆหน่อยครับมาดูบรรยากาศ cutscene ก็ได้ว่าแม่โยนเหรียญกันไปครับเกมแดงเดือดเกมนี้ครับเบคแฮมครับกับอลองโซ่ครับแม่ชนมือกันไปก่อนบอลอยู่ที่ซาร่าแล้วซาร่าจี้มาแบบนี้โอ้โหหลุดมาแล้วครับโมฮัมเหม็ดซา ล่ามาก่อนแล้วล็อกมาหนึ่งแล้วเปิดใส่ก้อยมาลูกนี้ไม่ถึงมาเน่ครับแมนยูเก็บได้โดยเบคแฮมเบคแฮมอยู่ที่บอลจ่ายมาลูกนี้ให้กับลูนี่แล้วเบิ้ลเข้ากลางมาแทงบอลเร็วมาหลุดมาหลุดมาแล้วดีใส่ก้อยลูกนี้ติดบล็อกครับโอ้โหแมนยูครับได้เตะมุมแทนครับพอสโคครับลองยิงลูกนี้ครับแม่ยิงได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับดีไซก้อยแล้วโอ้โหติดบล็อกลูกนี้เต็มเต็มครับฟานได เตะมุมครับแมนยูมาครับเตะมุมโดยวานบิซาก้าคอเข้าไปแล้วบ่งมาลูกนี้ไม่ดีครับแล้วยังไงครับเนี่ยจุดโทษครับแมนยูได้จุดโทษเลยครับโอ้โหลูกนี้แฮนด์บอลครับมาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับทำเสียจุดโทษซะแล้วครับเปิดมาลูกนี้โอ้โหเต็มเต็มครับโรนัลโดครับโหม่งไม่โดนครับโดนหนุนด้วยครับโดนมือไปเต็มเต็มครับแล้วจุดโทษลูกนี้ครับสังหารโดยโรนัลโด ซี อาร์ เซเว่น ครับวัดเก้าอยู่ครับวิ่งเข้าไปยิงสิครับพร้อมแล้วก็จัดไปครับ let's go เข้าไปกดเต็มเต็มลูกนี้เรียบร้อยครับแมนยูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากจุดโทษของโรนัลโด ซี อาร์ เซเว่น ครับกดลูกนี้เข้าไปไม่พลาดจะยิงไปทางซ้ายมือครับอาริซอนนี่พุ่งผิดทางก็เรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์เลยครับแมนยูขึ้นนำก่อนครับที่แอนฟิลด์ครับจากโรนัลโด ซี อาร์ เซเว่น แทงบอลสวนมาที่เวลูนี่ลูนี่จ่ายมาให้พอสโคก่อนสโคดึงจังหวะแล้วไหลต่อมาที่เบคแฮมทางขวาเบคแฮมเห็นลูนี่แล้วขอดเข้าไปบงเต็มเต็มครับโอ้โหอาริซอนรับบอลอยู่ที่รูนี่รูนี่ดีใส่ก้อยมาทางซ้ายแล้วมงเข้ากลางมาก่อนบูโน่แทงมาแล้วส่งกลับมาลูนี่แม่ติดลาลากบอลมาแล้วโดนปั๊มโดยวีดิกครับวีดิกปั๊มไม่ได้จ่ายมาที่บูโน่บูโน่ต่อมาที่เบคแฮมเบคแฮมเห็นพอสโคยิงเลยครับโอ้โหลูกนี้จ่ายอย่างสวยแล้วก็จบอย่างคมครับจากพอสโคกดเข้าไปครับเป็นสองประตูต่อศูนย์เลยครับแมนยูหนีห่างลิเวอร์พูลออกไปแล้วครับโอ้โหยิงดีจริงๆครับพอสโคลูกนี้ต้องให้แล้วครับแบบนี้ครับเบคแฮมไหลมาอย่างสวยครับมีหน้าที่วางเท้าใส่สกอร์อย่างเดียวเลยครับลูกนี้พอสโคครับบอลเข้าสามเหลี่ยมไปเลยครับแมนยูบุกมานำลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ สองศูนย์ ครับเจเก้นเขาก็เซ็งไปครับแบบนี้แมนยูถอดลูนี่ออกครับส่ง R9 ลงมาครับแล้วก็นานี่ครับลงมาแทนพอสโคครับไปกันเลยลุยกันต่อโตโมริจ่ายมาที่เทนแล้วโตโมริรอบหนึ่งโตโมริโดนปั๊มแย่งไปได้โดยคาเซมิโร่ต่อมาที่โรนัลโด R9 หลุดเดียวมา R9 ยิง power shoot ลูกหูไม่ตรงกรอบเฉยเลยครับลูกนี้แมนยูตามมาเก็บบอลได้แล้วบอลอยู่ที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดตบเข้ากลางมาให้กับนานี่ปั่นดูลูกนี้โอ้โหอลิสันปั่นออกไปได้ครับได้เตะมุมแทนครับลูกนี้แมนยูเตะมุมโดยวานบิสก้าเปิดคอร์สมาโมงต่อมาแล้วยิงโอ้โหอลิสันเซฟได้ครับลูกนี้รับอยู่ไอเปิดยาวมาแมนยูมงเก็บมาอีกรอบหนึ่งยังได้อยู่ครับแล้วลูกนี้แรดฟอร์ดทำสวยแรดฟอร์ดต่อมาให้เพื่อนหลุดเดียวไม่ล้ำหน้าแล้วยิงโดยเดวิดเบคแฮมครับกดลูกนี้เข้าไปครับเป็นสามประตูต่อศูนย์เลยครับแมนยู โอ้โหหนีห่างลิเวอร์พูลไปสามลูกแล้วครับที่แอนฟิลด์ครับมาคาบ้านเลยครับลิเวอร์พูลเกม นี้ครับ
Well, they made this look so easy, didn't they?
เก็บบอล ได้แล้วแทง
But as you can see, the defending is really poor.
มายาวๆหลุดมา แบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับเบคแฮมครับวิ่งเข้ามาใส่ด้วยซ้ายครับบอลเต็มข้อครับลูกนี้แรงเหลือเกินครับมา
Where were they?
สามศูนย์ไปวารานอยู่ที่บอลแทงมาข้างหน้าที่ R ไนน์แล้วเบิ้ลกลับมาที่บูโน่บูโน่ต่อมาที่โรนัลโด
Well, breaking at pace is always a possibility.
R ไนน์หลุดเดี่ยวเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วยิงเข้าไปครับเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ไปเลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้ประตูที่สี่จากโรนัลโด R ไนน์โอ้กดลูกนี้เข้าไปปั่นเข้าไปอย่างสวยงามจริงๆครับโรนัลโดลูกนี้ครับเป็นลูก เก่งของเขาอยู่แล้วครับหลุดมา
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick.
แบบนี้ก็ เรียบร้อย สิครับใส่สกอร์
And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
ได้เลยครับสี่ ประตูต่อ ศูนย์ครับเรียบร้อยเลยครับคา
There's no stopping that.
แอนฟิลด์แล้ว ครับลิเวอร์พูลครับเกมนี้ครับสามแต้มนี่การันตีแน่นอนครับเกมนี้แมนยู
What a great finish.
ลิเวอร์พูลเก็บบอลมาเขี่ยโดยตอเลยครับเขี่ยกลับหลังมา
A lopsided contest, four nil.
ลิเวอร์พูลเคาะมาแล้ว ก็หมดเวลา
And there it is, the full-time whistle, a victory for Manchester United.
ครับแมนยู ครับบุกมาชนะลิเวอร์พูลที่ แอนฟิลด์ไปสี่ประตูต่อศูนย์ ครับ
Well, Derek, what a good performance that was.
โอเค ครับเดี๋ยวอี
They did most things right, and their attacking play was inventive and had a real cutting edge.
พีนี้ผมต้อง ขอจบไว้เพียง เท่านี้ครับไว้ เจอกันใหม่ อี พีหน้าครับถ้า ดูแล้วชอบใจ
That was a really dominant display from them today.
ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับไปก่อนครับคอมเมนต์พูดคุยติ ชมกันได้ครับผมมาตอบทุก
I think it's fair to say he'll be happy with his own contribution in this game, Stuart.
คนแน่นอนครับเจอกัน ใหม่ อีพี ที่เจ็ดครับ ไปแล้วครับบ๊ายบา
Well, he should be happy with his goal and the win, but he'll be slightly annoyed that he hasn't scored a couple more.
ย
Overall, though, I thought he was excellent.
She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree.